สวัสดีค่ะเด็กๆค่ะมาพบกับคุณครูอีกแล้ว และวันนี้คุณครูก็มีกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะมาฝากเด็กๆด้วย เด็กๆคะกิจกรรมวันนี้ของเราก็คือ การกระโดดตามคำบอกค่ะ อยากรู้ไหมคะว่ามันเป็นยังไง ถ้าอยากรู้เดี๋ยวเราไปดูครูฝนสาธิตกันเลยค่ะ เดี๋ยวคุณครูจะเป็นคนบอกให้ครูฝนกระโดดตามที่คุณครูบอกนะคะครูฝนขาสาธิตกระโดดไปทางกรวยสีฟ้าสามครั้งค่ะ สอง สาม และกระโดดไปทางกรวยสีเหลืองสองครั้งค่ะ หนึ่ง สอง เด็กๆคะเมื่อกี้เด็กๆได้ดูครูฝนสาธิตไปแล้ว และต่อไปจะเป็นการปฏิบัติของจริง เด็กๆพร้อมไหมคะ ถ้าพร้อมเดี๋ยวเราไปทำพร้อมๆครูฝนกันเลยค่ะ ครูฝนกระโดดไปหาสีส้ม สี่ครั้งค่ะ สอง สาม สี่ ครูฝนกระโดดไปหาสีฟ้า ห้าครั้งค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า และครูฝนกระโดดไปหาสีเหลืองหกครั้งค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกโอ้ครูฝนเก่งไหมคะเด็กคะ อ่าเด็กๆคะเมื่อกี้เป็นยังไงบ้างคะ ดูครูฝนกระโดดไปแล้วใช่ไหมล่ะ เด็กๆอย่าลืมลองไปทำตามนะคะ กระโดดตามจำนวนที่ครูฝนกระโดดก็ได้ หรือจะลดหรือเพิ่ม แล้วแต่เด็กๆเลย เอาที่เด็กๆถนัด แล้วก็เดี๋ยวคุณครูจะขอตัวไปหากิจกรรมอื่นๆอีกมาฝากเด็กๆอีกนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ